รถเข้าใหม่ในวันนี้นะคะ คุณภาพเต็มร้อยวิ่งน้อยสุดๆนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 877 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรุ่น e220d Avantgarde ค่ะ เพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ วันนี้ค่ะจัดมาให้ได้ชมกันเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz e220d Avantgarde นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ แถมยังวิ่งน้อยสุดๆค่ะ เพียงแค่ 877 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดวิ่งน้อยกว่านี้นะคะ ก็คือรถใหม่ป้ายแดงแล้วค่ะ คันนี้นะคะ สวยเนี้ยบเหมือนใหม่มากๆนะคะ ตัวรถค่ะเป็นรถปี 2021 นะคะ ปีนี้เลยนะคะ ออกมาแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 2,590,000 บาทค่ะ ถ้ารถใหม่เนี่ย 3 ล้านกว่าเลยนะคะ และคันนี้ค่ะยังมี warranty นะคะ เหลือยาวๆค่ะ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2024 เลยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับสี Iridium Silver นะคะ หรือว่าสีบรอนซ์ค่ะ ข้อดีของสีบรอนซ์เลยนะคะ ก็คือดูหรูหรานะคะ แถมยังดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกอีกด้วยนะคะ และด้านหน้าค่ะโดดเด่นนะคะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ พร้อมตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นดาวเต็มแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าค่ะก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ มาพร้อมกับระบบ LED High Performance อีกด้วยนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กดีไซน์เฉพาะตัว Avantgarde เลยนะคะ เป็นลาย multi-spoke ค่ะ ขนาดถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเห็นถึงสัดส่วนด้านข้างของ E-Class ค่ะ มีความกว้างแล้วก็ความใหญ่นะคะ นั่งสบายแน่นอนเลยค่ะ และด้านหลังนะคะ โดดเด่นด้วยดีไซน์ไฟท้ายนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ จะเห็นถึงความแบบระยิบระยับนะคะ มาพร้อมกับในหลอดไฟนะคะ ที่เป็นแบบ crystal look tail lamp นะคะ สวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด 2,000 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 194 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ค่ะ เพียงแค่ 7.3 วินาทีเท่านั้นนะคะ และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะ ของรถคันนี้ต้องบอกว่าประหยัดสุดๆค่ะ เพียงแค่ 25-26 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ สวยเหมือนใหม่ในราคาที่คุ้มค่ากว่านะคะ รีบสแกน QR Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะสวยเนียบนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยทุกจุดทุกรายละเอียดเลยจริงๆนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ตามสไตล์ E-Class เลยค่ะเบาะนะคะ มีความกว้างนะคะ นั่งแบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างหน้าจอค่ะ ก็เป็นหน้าจอนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ พร้อมรองรับระบบ Apple CarPlay อีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัว trim นะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายแบบ Crystal Grey นะคะ มีกิมมิกนะคะ เป็นลายๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเรียบหรูแต่ว่าดูดีเลยทีเดียวค่ะ เสริมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะคะ ด้วยไฟ Ambient Light ค่ะ ที่สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้ค่ะยังมี Parking Pilot นะคะ ระบบช่วยจอดรถแบบอัตโนมัติอีกด้วยนะคะสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ ที่ถอยรถไม่ค่อยคล่องนะคะ ระบบนี้เนี่ยก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ หุ้มหนังแบบนี้เลย สวยงามนะคะ แล้วก็จับแบบถนัดมือมากๆเลยทีเดียวนะคะ และต้องบอกว่า E-Class นะคะ จะเหมาะกับเป็นรถผู้บริหารก็ได้ หรือว่ารถครอบครัวก็ดีนะคะ เพราะขนาดของเขาค่ะ กว้างขวางนะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียว และด้านหลังของเขานะคะ ก็ยังมีในส่วนของ Sun Protection Package นะคะ ที่มีทั้งม่านข้างแล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ โดยรวมคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ สวยเนี้ยบเหมือนใหม่ในราคาที่คุ้มค่ากว่านะคะ ในราคาเพียงแค่ 2,590,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz e220d Avantgarde นะคะ ปี 2021 ปีนี้เลยนะคะ รถออกมาแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 877 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าใหม่นะคะ ไม่แพ้รถป้ายแดงเลยทีเดียว เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ ยังไงลองแวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้เลยนะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ แถมยังวิ่งน้อยสุดๆ ค่ะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 877 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับ e220d Avantgarde คันนี้เลยค่ะ สวยเนียบเหมือนใหม่ในราคาที่คุ้มค่ากว่านะคะ ในราคาเพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อม warranty นะคะ ยังเหลือยาวๆ ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2024 เลยค่ะ มาที่ BENZ NK นะคะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้นะคะมิไม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ